สวัสดีครับ อาจารย์นกเขาใหญ่ทุกท่าน มื้อนี้มาต่อนกเขากับ อาจารย์ทองเพิ่น เซียนนกเขาใหญ่ คนหนึ่ง หมู่กันนี่ล่ะ มาสายภูมื้อนี้ เพิ่นไปใส่ไว้ ปูนเลาะๆตีนภูพุ่นละมาสายภูมื้อนี้ เพิ่น บอกว่านกถือกแล้วว่าซั่นเลย สิไปเบิ่งนำเพิ่นบาดนี้ ขอบคุณทุกๆท่านเด้ออาจารย์เด้อที่เขา มาให้กำลังใจ ขอบคุณทุกๆคน ไปเบิ่ง ว่านกถือกแล้วว่าซั่น มามื้อนี้ สายภูมื้อนี้เขา หลายโพดนกหลายหลายอยู่ตีนภูพุ่น ขันเสี้ยวๆอยู่ ลงมาแตะภูพุ่นละนกซุ่มนี้ เบิ่งใกล้ๆพุ่นละ โอ้ไฟไหม้ ว่าเสียงนกต่อทั้งเหียกทั้งคู่มิดไปข้าวนึงไปคู่โกโก้ขึ้น เบิ่งนกสายภูมันสิเป็นจังไดบ่เคยได้จักเที่ย เอาไปเลี้ยงเบิ่ง ขึ้นใส่เลยบ่ ของนก สวัสดีครับ อาจารย์ทองครับ หมานได้นกเพิ่นตัวนี้ เอ็ดเลดแล้วครับผุนอยู่เทิงกกแดงผุน เดี๋ยวลงมาบาดนี่ขึ้นเอาบ่ เอาปลดลงมาบ่ได้บ่ เอารอเพิ่นเอาลงมาซะก่อนจังเบิ่งโตตนกัน เพิ่นกำลังเอาขึ้นเอาเลยขึ้นเอาจังลงจังเอาได้ พุ่นกำลังขึ้นอยู่ โอ้ยแดดก็แดดเที่ยงพอดีนกถึก <laughs> ลงมาเบิ่งว่านี่ พดออกรถสาวนะ บนนกป่ายังเหียกสนั่นอยู่ตีนภูพุ่น
ประสาทเลยเป็นมุนหมด
คนจะหลอนหมด แต่มันคู่คักๆพุ่นละคนบัดยังกินข้าวอยู่
คนก็บ่มีจักเสียง หลังมันก็ได้
มือนกก็บ่ได้ห่อเลยเด้ เอาลงมาเลยนกเก่งขนาดเลยนกต่อก็ได้ ขึ้นกกไม้น้ำเจ้าของเสย โอ้ยแดด แดดคัก ของผมฮอดบ่อยากขันค้อนนี่ นกไม้ ฮอดบ่ปาก ย่านผู้ได้ล่ะ ลงมาแล้วบาดนี้เบิ่งเด้อทั่วสิได้นกแต่ละตัวมันบ่แม่นว่าได้ง่ายๆเด้อ นกนั่น จะขึ้นเอา
โอ้ย
แต่เบิ่งตัวนกผู้มันสิเป็นตัวจังใด
คนกับบ่มี
ไปเบิ่งห่มพุ่นล่ะครับบาดนี้ กำลังเอามาแล้วนกป่าภูเขาเบิ่งนกป่าภูเขาสิเป็นจังใด
บ่มีผลบ่ให้จังใดติ
เป็นตัวจังใดไล่ดีอยู่บ่ไล่คือสิบ่ยั่งดอกถึกแต่โดนล่ะ
ชั่วโมง
คนก็กินข้าวเสยอยู่ เบิ่งนกป่าภูเขาบาดนี้
เอา ลงมา
โอ้ย ไง แม่หลอนหมด
แกะแสบ
ตายตายตาย ออกมาเบิ่งดู โอ้ตัวบ่เป็นสูตรเสียงกลางน่ะบ่น้อ
โอ้เสียงห้องๆนั่นละ
เสียงกลางห้องน่ะ
โอ้แข็งใหญ่เลย
แข็งใหญ่เนาะ
นี่นกบดบ่
บ่
ขาดเบิด
นกหลุดเขามันตายแล้วป่านนี้
ขาดเบิด
เหยียบกลางเลยเนาะมันเนาะเลือดถือค้อนเลยมานคัก
โอ
โอ้
ย้
ยเบิ่งเด้อบาดนี้ยังเป็นสิกะยามันดอกลายมันงามอยู่
มุนหมด
ตัวเมียอยู่ตัว
บ่แม่นสองกุกเลย
<laughs> ขาดคืออ่อนแท้
โอ้ยขู่อยู่
อ่อนแท้ อ่อนแท้
ว้ายที่เรียกเสียนก
บ่ที่ก็อ่อน
ที่แต่อ่อนอยู่ที่อยู่
เอาจังได้ก็สิเก็บไว้ซะก่อนล่ะ
คือสีนกขู่อยู่บ่ บ่แม่นสองกุกบ่ให้หัวมัน
จักเบิ่ง
หัวคืองอนแท้
ไป ลามเข้าไอ้สอยลามครับ ขอบคุณทุกๆท่านเด้อที่เขามารับชมขอบคุณครับ สวัสดีครับอาจารย์ท่องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ